พาวเข้มข้นเน้นคุณภาพ น้ำสมุนไพรสกัดเข้มข้นจากพลูคาว บวกกับน้ำสมุนไพรอีกกว่า สิบ ชนิดนะคะ ตัวนี้เนี่ยช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระ มีวิตามินซีสูง ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงด้วยล่ะค่ะ สี่งานวิจัยจากพลูคาวนะคะ จะช่วยในเรื่องของการต้านไวรัส ต้านอาการอักเสบ ลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนั่นเองนะคะ ซึ่งวิธีการทานนะคะ บอกเลยว่าคนที่ป่วยหรือคนที่แข็งแรงก็คือทานได้เลยนะคะ อย่างคนที่ทานเพื่อต้องการที่จะสร้างภูมิคุ้มกันก็คือทานแค่วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะคะ คือทานปริมาณ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ในช่วงเช้าก่อนแปรงฟัน ส่วนคนที่ทานเพื่อรักษาอาการป่วยนะคะ ก็คือเน้นทานก่อนนอนอีกรอบหนึ่งนะคะ ซึ่งเราเน้นทานตอนที่ท้องว่างนั่นเองนะคะ ตอนนี้บอกเลยว่าคนที่ป่วยหรือคนที่ร่างกายแข็งแรงแล้ว ก็ต้องเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ สำหรับคนที่ป่วยค่ะ ก่อนที่จะทานนะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษาแอดมินของเราที่เพจได้เลยนะคะ จะมีแอดมินที่คอยแนะนำแล้วก็บอกว่าควรจะทานแบบไหนนั่นเอง ซึ่งตัวโบอะลองเองแล้ว รู้สึกกับตัวเองคือหนึ่งก็คือเรื่องของระบบขับถ่ายที่ดีขึ้นนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของการหลับสบายนอนหลับดีนั่นเองค่ะ ขวดนะคะบอกได้เลยว่าเขาบรรจุมา ห้าร้อยมิลลิลิตร นะคะ ซึ่งกล่องใหญ่มากๆเลยค่ะทุกคน แล้วก็มีตรามาตรฐานแบบชัดเจนเรียบร้อยหมดเลยนะคะ บรรจุมาแบบแน่นหนาเลย คือระบบการขนส่งโอเคแน่นอนนะคะ ขวดมาเป็นแบบนี้ค่ะ นี่นี่นี่ แล้วก็จะมีแก้วมาด้วยนะคะ วันนี้โบก็ลองตวงเอาไว้แล้ว ปริมาณประมาณ ยี่สิบห้ามิลลิลิตร ก็คือมีให้ดูข้างแก้วเลยนะคะ คือกลิ่นก็มีความเป็นสมุนไพรค่ะ อืม ทานง่าย คือไม่ได้รู้สึกว่าหูสมุนไพรเหม็นขมหรืออะไรนะ คือจะมีความแบบเปรี้ยวๆหวานๆนะคะ อร่อย